สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ On Art Book นะคะ วันนี้นะคะพี่ออนก็จะมารีวิวนะคะ เป็นสีเทียนของเด็กนะคะ อันนี้เนี่ยที่ซื้อมาใช้เพราะว่าดูตัวแท่งเขาแบบดูจากในรูปในอะไรที่ก่อนใช้เนี่ยก็คือดูแล้วว่าเออมันเนียนน่าใช้ดีนะคะสำหรับตัวนี้ก็ไปหาซื้อมาจากในแอป Shopee นะคะ ก็เดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ แล้วก็ เขาจะมีแถมตัวสมุด ระบายสีนี้มาด้วย แต่ว่าเมื่อวานแอบเปิดลองใช้นิดนึงเพราะว่าอยากลองมากๆเลยว่ามันเป็นยังไงนะคะ สรุปว่าคือระบายสีเนี่ยก็สำหรับเด็กโดยเฉพาะเลยนะคะ มีความ สีลื่นแล้วก็ไม่เลอะมือด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาทดลองเต็มๆให้ดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะก็ได้มาพร้อมๆกันเลยจะเป็นกล่องสีเทียนของเกาหลีนะคะยี่ห้อนี้เนาะเดลีนะคะ ซื้อจากในแอป Shopee เช่นเดียวกันนะคะ ก็แปะไว้ให้นะคะ อันนี้เนี่ยจะมีแบบคือซื้อมาเพราะว่าเฉดสีเขาเยอะมากนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าเลยนะ เหมาะสำหรับเด็กมากๆนะคะ ก็อยากจะมาลองวาดรูปน่ารักน่ารักดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง โอ้ อันนี้นะคะ ก็เปิดมาเนี่ยโอ้โหสีเยอะมากนะคะละลานตามากๆ คิดว่าถ้าบ้านไหน เอ่อซื้อไปให้ลูกหลานอะไรแบบนี้น่าจะตื่นตาตื่นใจมากๆนะคะ นี่เลยนะคะโหสีแบบว่า สวยสดงดงามนะคะ แล้วก็มี ปลอกปิดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเขาจะมีตัวพู่กันมาให้ เพราะว่านี้เนี่ยเป็นเขาบอกว่าเป็นสีเทียนที่ใช้ระบายน้ำได้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาลองกันนะคะ พี่ออนก็ยังไม่เคยใช้แบบสีเทียนระบายน้ำนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ เรามาใช้จากกล่องเล็กนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นภาพที่พี่ออนใช้ วาดด้วยสีชอล์กน้ำมันธรรมดานะคะ ออยล์พาสเทลธรรมดาเลยแต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดหน้าใหม่นะคะ เพื่อที่จะลองชุดสีใหม่ที่เพิ่งได้มาอ่าอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้แกะมาเขาก็จะมี สามชั้นนะข้างในนะคะ แบบนี้ มีทั้งหมดสามชั้นอ่าอันนี้นะคะ สีดูเนียนมากนะคะ แล้วก็ เหมาะกับเด็กใช้จริงๆด้วยนะคะ เพราะว่าดูแล้วไม่เลอะเทอะเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ อ่า อาจจะเลือกเป็นสีสดๆหน่อยนะคะ ซึ่ง อ่าอันนี้นะคะ หยิบออกมา อันนี้ก็จะแบบ อันนี้ทางทางปลายนี้เนาะ ก็คือปลายด้านนี้จะแบนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวตัวแท่งเขาเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนเป็นสามเหลี่ยมนะคะ คือจับ จับระบายได้ง่ายนะคะ หัวแหลมเป็นดินสอนะคะ ปลายอีกด้านหนึ่งนะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาลอง ขีดขีดในนี้ดูนะคะ อันนี้มันเป็นกระดาษแบบ เอ่อมีความหยาบเล็กน้อยนะคะ นี่เลยเห็นจากในวิดีโอนะคะ ก็คือจะมีความแบบไม่ได้เรียบมากนะคะ อ่าเดี๋ยวพี่ออนจะหยิบ กระดาษที่เรียบกว่านี้มาระบายให้ดูด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมแบบเรียบเลยนะคะ เรียบมากเป็นกระดาษการ์ดนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่าเนื้อก็จะเรียบมากขึ้นนะคะ แต่ว่าก็จะคงความแบบเอ่อไม่ ไม่แน่นมากนะคะ แต่ก็จะเรียบขึ้นตามเนื้อกระดาษนะคะ อ่านี่แล้วก็ เดี๋ยวลองสีอื่นบ้างนะคะ แต่ว่าดูสิไม่ไม่มีความเลอะอะไรเลย แล้วก็ ใช้เท่าไหร่ก็คือ สะอาดอยู่เหมือนเดิมแน่นอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง อ่าอันนี้ก็แบบเหมาะนะคะสำหรับ เด็กนะคะในการวาดแต่ว่าเวลา ซื้อนะคะ อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้ก็ได้คือแค่แบบต้องดูว่าปลอดภัยใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าบ้านไหนซื้อให้ ให้เด็กๆให้ลูกให้หลานจริงๆ อาจจะต้องดู ตรงที่ร้านค้าเขาเขียนว่าสำหรับเด็กไม่มีสารพิษปลอดภัยอะไรแบบเนี้ย ซึ่งอันนี้นะคะก็เดี๋ยวแปะ ที่แปะลิงก์ร้านไว้ให้แต่จริงๆแล้วก็สามารถซื้อร้านอื่นๆได้นะ คือยี่ห้ออื่นๆก็ได้นะคะ เพราะว่า คลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะคะ ก็คือซื้อมา ใช้เองจริงๆนะคะ อันนี้ก็ อ่า <laughs> นไม่ออกนะคะภาษาจีน ก็คือคงจะเป็นแบบว่าเออใช้แล้วแบบไม่เลอะเนาะเหลาได้อะไรแบบนี้นะคะ แต่กำลังดูว่าในใน เอ่อแอป Shopee ที่ซื้อมาเนี่ยเขาก็ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็คือเขียนว่าเหมือนกับแบบปลอดภัยอะไรแบบเนี้ยนะคะ ไม่ อ่า ด้านหลัง อ๋อ นี่ เอ่อ ถ้าเด็กเล็กมากยังไม่ควรนะคะ นี่นะคะ ตามที่เขา เขียนเลย แล้วก็ นอกนั้นนะคะ เวลาซื้อนะคะ ก็ต้องดูนะ ถ้าสำหรับเด็กเล็กๆ แต่ว่าถ้าเราผู้ใหญ่นะคะ ใช้กันเองอะไรแบบนี้ก็ซื้อมาทดลองใช้ได้ ชิวๆเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะ ทดลองอีกตัวหนึ่งนะคะ นะคะ ก็ระหว่างที่เก็บอยู่นะคะ ตัวนี้เนี่ย เอ่อ ถ้าแบบจะนำมาวาด คือรูปจริงจังเลยเนี่ย อาจจะต้องเป็นแนวที่รูปแบบ เออต้องการความบางเบาเนาะ หรือว่ารูปที่มันดูสบายตาเบาๆอะไรแบบเนี้ย ถ้าแบบว่าต้องการสดหนักแน่นอะไร พวกสีเทียนนี่จะไม่เหมาะก็แนะนำให้ไปใช้สีชอล์กน้ำมันไปเลยนะ หนักๆแบบแน่นๆนะคะ ต่อไปนะคะที่เราจะทดลองกัน นะคะ ก็คือเซตตรงนี้นะปึ๊บ เดี๋ยวจะลองบนกระดาษทั้งสองแบบเช่นเดียวกันนะคะ อ่า หยิบนะคะ อ่า เลือกสีก่อนเนาะ เอาเป็นน้ำตาลอ่อนนะคะ อ่า เสียบข้างหลังไม่ได้นะ ก็คือปิด ปิดฝาได้อย่างเดียวนะคะ อันนี้นะคะ ลอง ตรงนี้นะคะ เป็นกระดาษกึ่งหยาบกึ่งเรียบนะคะ โห เนียนมากนะคะ เนียนลื่น ถ้าจำไม่ผิดก็คือเขาเขียนไว้ที่แบบตอน เอ่อ ที่แปะอยู่ที่ร้านค้าหรือว่าตอนซื้ออะนะคะ ก็เห็นว่า เออ นุ่มเนียนลื่นนะคะ ที่เขียนเอาไว้ อันนี้เป็นกระดาษแบบไม่ได้เรียบเท่าตัวนี้ด้วยนะ แต่ถ้าเป็นกระดาษตัวนี้นะคะ โห ลื่น ลื่นปืดเลยนะคะ นี่คือไม่ได้กดอะไรมากมายนะคะ อ่า เป็นแบบสบายมือแล้วก็ไม่เลอะอยู่แล้วนะ มันเป็นปลอกแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ หมุนขึ้นมาได้ไหม อ่า ได้ได้ได้นี่ไงนะคะ นี่เพิ่งทดลองด้วยกันครั้งแรกในคลิปนี้เหมือนกันนะคะ อ่า หมุนขึ้นมาได้ สุดแค่ไหนลองดูแล้วกันนะคะ นี่หมุนอีก หมุนอีก หมุนเป็นลิปสติกเลย ได้ประมาณไหนเนาะโอ้ อ่ะ สุดแล้วค่ะ อันนี้คือหมุนสุดแล้ว โอเคนะคะ ประมาณนี้เลย หมุนสุดแล้วนะคะ อ่า หมุนกลับคืน ถ้าแบบเราใช้นะคะ สี เดี๋ยวลองทดลองดูนะคะ วาดรูปง่ายๆเนาะ สีลื่นเนี่ยคือแบบ number one เลยจริงๆนะคะ ลื่นมาก อ่า เดี๋ยวลองแบบว่าระบายเล่นๆดูนะคะ ลื่นๆนะคะ โห หยุดพูดคำว่าลื่นไม่ได้เลย สีนุ่มลื่นมากนะคะ ไหนขอลองอันนี้หน่อยนะว่าแบบ เออ จะไปใส่ปลอกข้างหลังทุกครั้งเลย ซึ่งใส่ไม่ได้นะคะ จะลองดูว่ามันทับได้ไหม สีขาว อ่า ได้นะคะ อ่า ใช้สีขาวสีอ่อน มาทับบนสีเข้มได้ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้นะคะ เหมือนกับเวลาใช้สีชอล์กน้ำมันธรรมดาเลยก็คือเช็ด เช็ดออกนะ เวลาที่แบบสีเลอะๆก่อนใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ คราวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะลองแบบปูพื้นนะคะ ด้วยสีชมพูอ่อนเบาๆ เบามือนะคะ ลองดูว่าผสมได้ไหมนะคะ ก็ใช้สีเหลืองมา อ่า ระบายทับ อ่า ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ ถ้าเกิดว่าเหลืองธรรมดาเลยมันก็จะสดไปเลยนะคะ เมื่อกี้อยากได้ให้มันแบบอมชมพูนิดนึง ก็ทำการปูพื้นได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีเข้มนะคะ อ๋อ เลือกเป็นน้ำตาลเข้มมากๆแล้วกัน น้ำตาลเข้มมากๆเนี่ยก็ อืม คือมันก็วาดติดแหละนะคะ แต่ว่าอาจจะต้อง ย้ำๆนิดนึงนะคะ เพราะอาจจะมีสีซ้อนกันสองชั้นนะคะเดี๋ยวลองตรงนี้ดูบ้างนะคะ ตรงพื้นที่สีน้ำตาลอ่อนนะ ก็ ระบายติดนะคะ จะลื่นนิดนึง อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เอาเป็นสีแก้มนิดนึงนะคะ แก้มระเรื่อระเรื่อ สีแดง ประมาณตรงนี้ ซึ่ง ได้แล้วเป็นรูปง่ายๆนะคะ แล้วก็ ใช้สีตัวนี้เนาะอ่าลืมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลองใช้นะคะ นี่เลยเจ้าพู่กันนะคะ แล้วก็ เราได้เตรียมน้ำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองใช้สีเขียวโทนที่ชอบ นะคะ จะเป็นสีเขียวตุ่นๆนิดนึง เออลองในกระดาษนี้ไปเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวลอง ขีดในนี้ด้วยนิดนึงนะคะ สีเขียวเข้มนี้นะคะ จะ ใช้พู่กันที่เขาให้มาในกล่อง แล้วก็ไปจุ่มน้ำนะคะ จุ่มน้ำแล้วก็ลอง อ่า ก็คือเป็นแบบว่าสีเทียนระบายน้ำนะคะ ก็คือ โอเค จุ่มน้ำอีกนะคะ สามารถที่จะแบบ ระบายด้วยน้ำออกมาได้เนาะ เดี๋ยวลอง สีเทียนอันแรกนะ ที่มันไม่ใช่สีเทียนระบายน้ำนะคะ อ่า ก็จะเป็นแบบ มันมันไม่ใช่สำหรับการระบายน้ำนะ ก็อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นกระดาษข้างบนนี้ล่ะนะคะ ก็ได้เหมือนกันแหละนะ ถ้ากระดาษบางหน่อยเนี่ย เวลาที่ใช้น้ำมาเนี่ยก็ อย่าไปใช้น้ำเยอะมากนะ เพราะเดี๋ยวกระดาษมันโป่งมันขาดได้อะไรแบบนี้ ถ้าเป็นกระดาษหนาหน่อยหรือกระดาษสำหรับสีน้ำเลยก็ ใช้ได้ปกตินะคะ เพียงแต่ว่าเผื่อใครใช้เป็นแบบสมุดทั่วไป นะคะ แล้วก็ เป็นแบบกระดาษบางๆอะไรเงี้ยก็ระวังการใช้น้ำเยอะไปแค่นั้นเองนะคะ อ่าโอเคนะคะสำหรับ คลิปรีวิวนะคะ สีเทียนสำหรับเด็กนะคะ สีเทียนทั้งสองยี่ห้อนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วเอออยากลองใช้นะคะ ก็ลองหาซื้อได้ตามแอป Shopee นะคะ จริงๆไม่ต้องซื้อตามที่แปะก็ได้นะ เพราะว่าแอปช้อปปิ้งอื่นๆคิดว่าน่าจะมีนะคะ แล้วก็ยี่ห้ออื่นนะเออสามารถลอง ดูได้นะคะ ถ้าเกิดว่า บ้านไหนที่จะซื้อให้กับลูกหลานอะไรแบบนี้นะคะ ก็ดูเรื่องของความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ สารพิษในสีต้องไม่มีอะไรแบบนี้ปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะ ยิ่งเด็กเล็กก็ยิ่งต้องระวังนะคะ แต่ว่าถ้าใครซื้อไปใช้เองนะคะ เป็นผู้ใหญ่อย่างเราๆนะคะ ก็ลองซื้อไปเล่นดูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบคลิปแนวรีวิวแบบนี้นะคะ คอมเมนต์บอกกันนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ